ธูปเทียน
ค่ะ ขอบคุณค่ะลูก
ธูปเทียนเราอยู่ไหนน่ะ เอามาเหรอ เอามาโชเฟอร์เอาธูป
เมื่อกี้ที่ยื่นให้อ่ะอยู่ในรถอ่ะ
อันนี้
อยู่หลังเบาะอยู่หลังเบาะ
น้องปลาที่เราจะไปปล่อยกันนะคะ
อันนี้น้ำกรวด
น้องปลาน้องปลา น้องปลาน้องปลาหน้าเขียง
มีคนกินมันแหละ
อยู่หลังเบาะ
อะไร
เออนั่นแหละเอาเลยได้มา
เอารู้อย่างนี้นายก
ค่อยๆลงนะคะ
ลงไม่ได้คนรอคน
เรียกได้ค่ะ
ก็เห็นลูกเดินมาแล้ว
มีตลิ่งให้พักนะคะเวลาปล่อยน้องปลาต้องให้
แป๊บนึงแม่
มีตลิ่งพัก
ที่ระลึกคุณแม่
อ่า
แป๊บนึงนะคะขอ
ขอบคุณค่ะ
ปลาอยู่ตรงนู้น
โอ้ยพูดจาดูพี่ผ่ามาทำบุญ อันนี้บ้านป้าปิ๋ว
ขอบคุณค่ะ
อันนี้บ้านป้าปิ๋ว
ขอบคุณค่ะ
มันติดธรรมดานะครับพระอาจารย์ครับ
บ้านเหรอ
ธรรมดาเลย
พูดเยอะอย่าพูดเยอะว่าทำบุญไม่เอา อายเขาลูกอายเขาเอาไงเห็นหน้าลูกเห็นหน้าลูกไหม พี่ป้าหยิบกระเป๋าออกมา อย่าพูดเยอะ
ไว้ตรงนั้นแหละ
เอาหน้ามาจะพาปล่อยอนุบาล
ได้
ปลาอนุบาลเดี๋ยวบอกล่วงหน้า
อันนี้แหละแม่ปลาหน้าเขียงนี่แหละ ดีแล้วแม่ อย่าไปสั่งเขา
ไม่เขาขายอยู่แล้ว
ค่ะ เอา
เอาไปอยู่ช่วยกันยกอยู่นี่แหละลูก
ปลาหน้าเขียง
จุดธูปเลย
ใครช่วยแม่นุ่งจุดธูปใช่จุดต้น
จุดแล้วปัก
พี่ต้นมาจุดธูป
แล้วเอาขวดน้ำมาเตรียมที่เราจะ
ขวดน้ำ
เราจะขวดน้ำตรงนี้แล้วก็ให้
อาจารย์
ชีวิตเขาก็แม่ให้ นำอาจารย์นำ
อาจารย์น
พระอาจารย์ต้องใช้น้ำไหมคะ
ำไม่ต้อง
ให้โยมใช้
ไม่ต้องใช้อาจารย์บอกพี่อาไม่ต้อง
อีกแล้วนี่ย่าเจ้าชู้มาแล้วเห็นไหมโอ้โห
ต้องเลี้ยงไม่ปล่อยนก88ตัว
ย่าเจ้าชู้นี่ร้ายกาจเห็นไหมเจอคนสวยไม่ได้เลยย่าเจ้าชู้
คันนะ
ค่ะแม่เดี๋ยวจะคันไหมคะ
ไม่คัน
เอาเหร
อย่าเจ้าชู้ มันเป็น ผลมันเป็นเหมือนกับหนามแต่ไม่ขนาด
ความเป็นมาของให้ชีวิตเป็นทาน มีสามเณรรูปหนึ่ง เอาฟังพระอาจารย์
พระเถระก็เลยดู
ฟัง
ฤกษ์ยามให้ท่านว่าชีวิตครั้งนี้สามเณรแล้วจะหมดชีวิตแล้วก็คือจะสิ้นลมหายใจจะตาย
ปิว
ก็เลยสั่งว่าให้สามเณรกลับไปบ้าน
อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
ไปลา
อย่าเสี่ยง
โยมพ่อโยมแม่โยมพ่อโยมแม่นะพวกเณร
ไม่เป็นไร
จะหมดอายุแล้ว
หรือวางตรงนี้พอได้พอแล้วพอแล้ว
นะคะ
มีจะสิ้นชีวิตแล้ว
นั่งเลยนั่ง
สามเณรก็เลยต้องลากลับไปลาพ่อลาแม่ แต่ในระหว่างเดินทางไปเห็นปลาช่อนตัวหนึ่งปลาที่มัน น้ำมันแห้งมัน คานมามันกัดจะไปหาหนองน้ำสามเณรเห็นแล้วเกิดความสงสาร
อ๋อเดี๋ยว เวลาแกะ ตัวนั้นลอยคอแล้วน่ะ
ก็เลยเอาปลาอันนั้นไปปล่อยปลาปล่อยลงน้ำ ก็เลย ละเมื่อสามเณรไปถึงบ้านก็ลาพ่อลาแม่กลับมาหาอาจารย์อาจารย์ดูเกตอายุของท่านเอ้า เณรอายุยังมีอ่ะเดี๋ยวไม่ใช่หาไม่ได้สิ้นชีวิตง่ายๆเด้อ สามเณรก็เลยเป็นประเพณีการให้ทานเป็นชีวิต
นี่ไม่ใช่ดูรัสเซียหรอก
ให้ทานให้ชีวิตเป็นทาน
เป็นดูก้าน
บุญกุศลที่เราได้ทำนี่ก็ แล้วก็เป็นประเพณีต่อมาให้ชีวิตเป็นทานให้ชีวิตเป็นทานก็เราก็จะได้สิ่งบุญกุศลคุณงามความดี คนละ 3 ดอกก็ได้
ผู้สัตว์โคตรของนั่งก่อน เดี๋ยวไปถ่าย เมนก่อน
พอไหม
คุณปิ๋วเอาให้คุณปิ๋วก่อน
ขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อนคุณแม่ก่อนเลยค่ะ
มาอ่ะ เดี๋ยวไปจุดเดี๋ยวจุดเพิ่มค่ะ มาอ่ะ
เอาเลยจะได้ปล่อยปลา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 ไม่ไหว
ปลาบอกปลาบอก
ปลาไม่ไหวแล้วปลา
ปลาบอกเหนื่อยละเหนื่อยละ
อาจารย์จะได้พาปล่อยปลาพอแล้วพอแล้ว
ปลาร้อนปลาร้อน
เอาโหลด
สาธ
ว่าตามพระอาจารย์ตั้งนะโมสามจบ
ุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 สัพเพสัตตา อเวราโหตุ อัพยาปชาโหตุ อนีฆาโหตุ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่มีภัย จงพ้นจากทุกภัย
จงพ้นจาก
ปลาทั้งหลายเหล่านี้ หากข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไม่ช่วยชีวิตของท่าน
ไม่ช่วยชีวิตของ
ก็จะถึงความตาย
ก็จะถึงความตาย
ในวันนี้
ในวันนี้
หรือพรุ่งนี้
หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ช่วยชีวิตสัตว์ทั้งหลาย
ได้ช่วยชีวิตสัตว์ทั้งหลาย
ให้พ้นจากความตาย
ให้พ้นจากความตาย
ให้พ้นจากที่คุมขัง
ให้พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยปกครอง
จงมาช่วย
ประคับประคอง
ประคับประคอง
ชีวิตการงานของข้าพเจ้า
ชีวิตการงานของข้าพเจ้า
ให้สิ้นสัพพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสัพพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสัพพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสัพพภัย
ให้สิ้นสรรพ
เป็นให้ความสำเร็จ เพื่อมรรคผลนิพพาน ในปัจจุบันนี้การ ด้วยเถิดข้าพเจ้าเอาบอกเอ่ยนาม เกิดวันที่ปีพ.ศ. ได้น้อมจิตอุทิศบุญกุศล ด้วยการให้ทานให้ชีวิตเป็นทาน ปล่อยสัตว์ในวันนี้ แด่สัตว์ทั้งหลายขอสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ จงมีความสุข ปราศจากทุกข์โศก โรคภัยทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าชื่อว่าอะไร พร้อมทั้งญาติพี่น้อง ในกายสังขารนี้ขอจงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกข์โศกโรคภัยจะไปมาในที่ใดให้คลาดแคล้วปลอดภัย สิ้นเคราะห์โศกโรคภัยปราศจากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปมาปลอดภัยคลาดแคล้วปลอดภัยสำเร็จดังมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิด เอาปักธูปเลยหาที่ลงไว้ เสร็จแล้วก็กรวดน้ำเตรียมที่จะถวายกันนะ เทใส่ตรงนั้น
เดี๋ยวค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เทใส่ตรงตัวปลา
ได้
อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายา
กดน้ำนะ
จันดีปทานังสัพพะปาติกาธรรมตกาอาราธนาสเตเตนาวังปายิสังโหตุ อิทังเมญาตินังโหตุอิทังเมสัพพะสัตตานังโหตุอิทังสัพพะสัตตาขอสัตว์ทั้งหลายทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเป็นสุขเถิดเกิดมาที่ความเจริญสวัสดีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ทำการปล่อย เลยพี่น้อง เอาบันทึกภาพ ลงไปดื่มน้ำหน่อย หนักนะค่อยๆนะให้หลังระวังไม่นี่นะตัวช่วย
ไปใกล้ๆเดี๋ยวหลังเจ็บ
ระวัง
ต้องช่วยกันหลายๆคนมั้งคะถ้าทางจะหนัก
ยกทุกวันไม่เป็นไร แต่ว่าเรา
ความเลย
ยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวาสโนเอวังตวังวิชโย อิทยาสุสยมัง
ไม่มีหินตรงนั้นใช่ไหมคะ บางจุดมันมีหินเยอะ
สีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธังอาคา ปันโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิปัตตวานลพันตันเท ปทากิเน อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ให้เขาพักก่อน เอาพ่อกลับบ้านสิ เหมือนเด็กเลยค่ะ
ต้องขู่ไหมไม่ไปเดี๋ยวจะ
เอาพ่อกลับบ้าน ดีนะพี่ว่า ไปถวายสังฆทานไปถวายบังสกุลเพลต่อ
เดี๋ยวไปถวายภัตตาหารเพลต่อนะคะ
อ๋อ